ฟาดติ่งแตกนะ เม้นนี้ ย้ำและเตือนสมองอีกที คนที่เดินออกจากชีวิตลูกที่ยังเล็กอยู่มาก เขาคงรักตัวเองมากกว่า ไม่คิดที่จะคิดถึงความรู้สึกของลูกนะฮะอันนี้มาเม้นทางพ่อนะ ยายเจ้าหากมาบ่จุดเริ่มต้นมาจากใครทำไมผู้ชายคนนี้ถึงเดินออกมา ถ้าวันนั้นนะ3 วันเขารอคำว่าขอโทษ แล้วเขาบอกให้เลือก เนาะแล้วเขาไม่เลือกใครเนาะไปคุยกันที่ทะเล อยู่กัน3 คนผู้ใดจะยอมรับได้ ใครเป็นจุดเริ่มต้นให้ครอบครัวพัง มาย้อนถามคำนี้ในณความสุขวันนี้วันเกิดของลูกสาวนะ ระยะเวลาโรงเรียนปิดตั้งแต่คอนเสิร์ตกรุงเทพ ลูกมาทางบ้านพอพ่อมาคอนเสิร์ตบ้านลูกไปเชียงคานนะพอระยะนี่อีกไม่กี่วันนะพ่อจะกลับไปที่ยโส ลูกกลับกรุงเทพพรุ่งนี้20พินิจพิจารณาเอาความสะใจ โยนความผิดให้คนตรงข้ามนะฮะจุดเริ่มต้นเพราะ บ่อยากเว้าก็คือย้ำนะฟาดติ่งแตกนะจุดเริ่มต้นครอบครัวพังเพราะใครเขาต้องบีบน้ำตานะเจ็บใจเดินจากมาเพราะอะไรและณวันนี้จะบอกเขาทิ้งนะลูกตั้งแต่เล็กๆแล้วสิ่งที่มันพัง ใครเป็นคนเริ่มต้น เนาะใครทำให้ครอบครัวพังนะฮะ อาไซเมอร์เหรอย้อนสิ คิดเอาโยนแต่สิ่งไม่ดีเป็นพ่อต้องรับได้ทุกอย่างเหรอแม่ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอมันโบแมนไม่ว่าผู้หญิงและผู้ชายนะมีหัวจิตหัวใจกันทั้งนั้น ถ้าถึงณเวลาชีวิตคู่ผ่านกันไปแล้วอย่ามาสร้างสรรค์ทำแสดงพยายามผลักดันให้ลูกเกลียดพ่อมันไม่ได้ดีงามเลยถ้าทำอย่างนั้นจริงๆบอกเลยนะเห็นแก่ตัวเอาความสะใจเข้าตัวเต็มๆแต่ไม่นึกถึงหัวใจลูก เพราะลูกเขาก็มีความสัมพันธ์ผูกพันคำว่าสายเลือดจะยกใครมาเป็นพ่อเลี้ยงน่ะได้ แต่พ่อจริงที่มันมาจากสายเลือดที่เขา ฝังใจและเขาก็ได้ดูแลกันมาในวัยเด็กตั้งแต่เกิดนะไม่มีวัน ณวันนี้ลูกพูดอะไรไม่ได้ลูกตัดสินใจอะไรไม่ได้คนโตพาไปไหนมาไหนเขาก็ต้องไปตามแต่รอไว้เถอะ อันนี้คำพูดของยายจ๋านะรอไว้เถอะรอให้เขาโต เอาไม่ต้องไกลเลยสัก12 13นะฮะเขาจะถามย้อนแม่รอเตรียมคำตอบตอบลูกเถอะเพราะเด็กสมัยนี้เขาฉลาดพ่อเขาอยู่ในโลกโซเชียลแม่เขาอยู่ในโลกโซเชียลถึงณขณะนี้ปิดกั้นได้ทุกอย่างไม่ให้เขาเห็นอะไรก็ได้อยากให้เห็นสิ่งไม่ดีเพื่อที่จะบีบกันให้ลูกรังเกียจพ่อก็ได้แต่ณวันนั้นเขาจะมองภาพความเป็นจริงและเขาจะมีคำถามต่างๆนานานะคะกลับมาให้แม่ได้ต้องตอบ ขนาดเราเป็นลูกคนธรรมดานะพอมันโตขึ้นมาลูกสาวยายจ๋ายังถามเลยเพราะอะไร เราก็บอกว่าเราไปกันไม่ได้เพราะเราไม่เคยปิดกั้นถึงแม้ยายจ๋าเอาลูกมาต่างแดนยายจ๋ากลับไปยายจ๋าก็โทรบอกให้พ่อเขามาหาถ้าบอกแล้วเขาไม่มาหามันก็เรื่องของเขา ยายยังพาไปหาย่า ทุกปีถ้ากลับเมืองไทยอันนี้คือเป็นสายเลือดสื่อสัมพันธ์ถ้าเราไม่ทำผิดลูกจะเอาหรือไม่เอามันอยู่ที่หัวใจลูกไม่ใช่ว่าจูนใจจากคนรอบข้างคนเลี้ยง ใส่ร้าย อย่างงู้นอย่างนี้แต่ไม่นึกถึงต้นตอที่มันเกิดขึ้นนะเพราะอะไรพ่อไม่เคยคิดอยากจะทิ้งลูก นะที่เราเฝ้าเขามาตั้งแต่10 ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด็กคนนี้ไปอยู่5 ปีความรับผิดชอบเขาสูงขนาดไหนนะคะพอเรามีพลังบวกถึงเวลาครอบครัวถ้าคำว่าเป็นผู้หญิงรักครอบครัวรักผัวก็ต้องกอดครอบครัวตัวเองไว้ นะเขาพร้อมให้อภัยเสมอทำไมเพลงอยากได้ยินคำขอโทษถึงได้ออกมานะคะก็เพราะรอคำว่าขอโทษ และให้เมียเลือกแล้วก็หวังอยู่ลึกๆว่าเมียต้องเลือกเราและลูกนะคะแต่มันไม่ใช่ไงยายเจ้ากลับไปถามได้เด้อกลับไปย้อนพินิจพิจารณาเด้ยังให้ตอกย้ำลำไหลไหลยายจ๋าว่าวกวนกับคอมเมนต์ทะเลาะกับติงแตกและคอมเมนต์ทั้งหลายเนี่ยมาตลอดเลยเด้ในภาพความเป็นจริงน่ะผัวเมียเลิกแล้วกันแล้วก็แล้วกันเลยนะคะแต่คำว่าพ่อและแม่ตัดกันไม่ได้ เนาะ ลูกอยู่กับแม่มากกว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาตั้งแต่จุดเริ่มต้นป้าเขาก็เลี้ยงดียายจ๋าไม่เคยตำหนิติเขาอยู่ที่ไหนเขาก็มีความสุขแม่แต่งงานใหม่มีพ่อใหม่เพื่อที่จะมาช่วยรักช่วยเลี้ยงนะช่วยดูแลเขาให้เขามีความสุขบวกเข้าไปมันเป็นสิ่งดีไม่เคยได้ตำหนินะคะแต่จะไปยัดเยียดชนิดที่ว่ากอดเพื่อที่จะผลักดันให้แต่พ่อใหม่เพิ่งจะมาใหม่นะคะ ด้วยรักแล้วจนเกินหน้าเกินตาแล้วทีนี้ปิดกั้นกีดกันฝ่ายพ่ออันนี้คือโลกออนไลน์รับไม่ได้คุณอย่าบอกว่าคุณไม่แคร์ไม่สนนะถ้าคุณไม่แคร์ไม่สนนะคุณต้องจบไปแล้วไม่ต้องมาวิ่งล้ำเลิกไม่ต้องมาพูดเอ่ยว่า ขอ ไอ้พ่อทิ้งไปตั้งแต่เด็กแล้วมาพร่ำภาวนานะคะ เขาไม่ไปหาลูกก็ว่าเขานะมีครอบครัวใหม่สร้างนู่นนี่นั่นนะคะแต่พอเข้าไปก็ปิดกั้นอย่าให้พบอย่าให้เจอสร้างความสะใจก็เล่นเขาได้อยู่เรื่องเดียวเนี่ย นะเล่นเขาได้อยู่เรื่องเดียวเนี่ยและคอมเมนต์เนี่ยหนักขึ้นทุกวันแรงขึ้นทุกวันเพราะเห็นเขาพูดว่าเขาไม่ฟ้องนะก็เลยขึ้นหืดกันใหญ่แต่อย่าลืมนะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทำถูกและบอกเลยนะในหัวใจของยายเนี่ย1เขานิ่งเป็น2เขาเย็นได้3คนที่เดือดไม่ใช่เรานะ4ผลที่เสียก็ไม่ได้พังทลายมาหาผยบ เพราะทุกคนดูภาพความเป็นจริง ไม่ปิดกั้นแต่ไม่ตรงเวสักทีนะฮะในปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะอันเนี้ยคือติ่งแตกและติ่งแตกเพราะฉะนั้นอ่ะเคลียร์ความรู้สึกออกมาให้จริงจังแล้วมองคนของตัวเองให้ออกว่าคนของตัวเองอ่ะต้องการแบบไหนนะฮะอยู่ดีวันดีคืนดีขึ้นมาโพสต์ในทำนองที่แบบเรียกร้องโอ้เห็นอกเห็นใจเลยฟ้าวิ่งขึ้นมาคอมเมนต์กระแทกกระทั่งฝ่ายพ่อนะแต่ที่จริงแล้วคุณคิดผิดกันขนาดเลยนะคะเพราะอะไรรู้ไหมณทำวันนี้อ่ะมันไม่ใช่เรียกร้องให้ถูกต้องการที่มาเอ่ยทิ้งลูกวัยเด็ก ตั้งแต่ยังเล็กรักตัวเองมากกว่า คำนี้มันต้องย้อนสะท้อนหัวอกคนเป็นแม่ที่ท้องมา8 เดือน9 เดือนกว่าจะคลอดนะเจ็บปวดขนาดไหนเราจะต้องคิดถึงลูกที่สุดก่อนที่จะไปเป็นพลังบวก ทำให้ครอบครัวเองพังถ้าผู้ชายทำให้ครอบครัวเราพังเรายังพูดได้เต็มปากฉันเป็นแม่ฉันทำดีที่สุดเพื่อลูก นะแต่นี่มันพังเพราะเรานะมันพังเพราะเรา และเรียกร้อง ความเห็นใจจาก FC และ FC ก็ลิงวิ่งวีนวีนวีนนะเพื่อที่จะ สงสารแต่คิดผิดดึงสติกันหน่อยนะคะเพราะสิ่งเยอะแยะมันย้อนสะท้อนกลับแต่ละเรื่องราว เนาะยายจ๋าย้ำมีพ่อเลี้ยงมันเป็นเรื่องธรรมดาเขาต้องรักลูกเราอยู่แล้วหัวอกคนเป็นแม่ก็ต้องการคนที่เลี้ยงและรักลูกเนี่ยรักเราก็ต้องยอมรับลูกเราได้แต่ก็อย่าเพิ่งอวยให้มากนัก นะมันเพิ่งจะเริ่มต้นนะวันนี้กับอีก3 ปีหรือ5 ปีข้างหน้าถ้ามันเปลี่ยนไปแล้วจะบ่มีคำเว้าแล้วสิมานั่งโทษใส่แต่ลูก แต่พอเขามันบ่แมน นะยาย นะพินิจพิจารณาอย่าให้เขาว่าเฒ่าเพราะเกิดนานบ่มีสมองหรือว่าเป็นอัลไซเมอร์เกินการเยียวยาและรักษาแล้วหรือเปล่า ยายจ๋าว่างสั้นเด้ตอบสัดๆอันนี้ก็มวนเขาเอิ้นว่าอย่างก็รีแอคเหรอ ย้อนอีกครั้งยายก็ได้ เฮ้อ เนาะ